ถามต่างๆ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะ มีเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกลงมาตรวจสอบร่วมกันด้วย สุดท้ายแล้วน้องนักเรียนคนนี้ยอมรับแล้วค่ะ ว่าโกหกเรื่องดังกล่าวขึ้นมา ไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายใหญ่โตขนาดนี้นะคะ คือตอนแรกเขากลัวว่าคุณพ่อจะต่อว่าหลังจากที่เดินทางไปตลาดกับน้องค่ะ
อืม
แต่ว่าให้น้องเนี่ยกลับบ้านมาก่อนนะคะ ตัวเองกลับบ้านช้า ตัดสินใจกุเรื่องขึ้นมาป้องกันการถูกพ่อดุนะคะ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องของนักเลงอีก3ราย ที่โดนรถตู้ฉุดนะก็เป็นข้อมูลที่แต่งเรื่องขึ้นมาค่ะ สุดท้ายน้องก็ยอมรับผิดนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่คิดเลยว่าเรื่องจะบานปลาย
อือฮึ
กลายเป็นข่าวใหญ่โตแบบนี้นะคะ เบื้องต้นทีมสหวิชาชีพก็ร่วมกันสอบสวน และทำความเข้าใจกับน้องนักเรียนคนนี้แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีกต่อไปค่ะ
อือฮึ เฮ้ น่ารักครับผมเฮ้
จากพิษณุโลกในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปที่สวนสัตว์ก่อนกันต่อแล้วกัน
ความสนุกของการได้ เลี้ยงดูพวกเขาแล้วดูเขาเติบโตอ่ะมันสนุกตรงที่ลุ้นว่าเพราะสีมันเปลี่ยนไปทุกวันเลยนะระหว่างที่เขากำลังลอกสีอ่ะลายสีเขามันก็แบบเฮ้ยวันนี้เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนอีกแล้วมันจะแบบทีละนิดทีละนิดทีละนิดหรือบางทีบางตัวก็เปลี่ยนแบบวันเดียวแบบเฮ้ยเปลี่ยนแบบจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบมีความสุขใน การดูเขาเติบโตหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย Transformer ของตัวเขาอะน่าสนใจมากเลยปลากัดเนี่ย บางตัวอย่างนี้นะให้ดูตัวนี้เนี่ยมันอย่างกับปลาคาร์ฟ
แต่ก่อนจะรื้อถอนได้เนี่ยต้องมานั่งดูในรายละเอียดด้วยวิธีการรื้อถอนให้ปลอดภัยอย่างไรขณะเดียวกันต้องก่อ
ตัวเมียเนี่ย นี่อันนี้ตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวให้ดูก่อน ลายสีเขาไหลเข้าทีละนิดทีละนิดอะนั่งมองนั่งอะไรก็โอ้ยน่ารักมีความสุขจริงๆเลย
มีจำนวน
สุขใจแล้วลมเย็นๆนี่ให้ดูนี่นี่ไอ้ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟนี่ลายปลาคาร์ฟเลยเนี่ยโอ้โห
ขึ้นจากอะไรเพราะว่าบางคนว่าโอ้โห
นะ